เท่าไรราคามันน่ะคือว่าเป็น้หุ่มมือสัก
โอ เมื่อผมได้พอทิน
จังว่า เจ้าหยัง
ว่าสามสิบเจ็ดครับผม
เศร้าได
โอ้คือไกลกันแท้
เศร้าหยังตัวนั้น
<laughs> เศร้าหยังว่าซั่นบ่ทินว่า
โอ้ยว่าแม่นอยู่แล้วพอทินเราก็อยากได้ถือเกลือ
ว่าแล้ว เราก็สิเอาไปเอากำไรต่อจักหมื่นหนึ่งเราก็เอาแล้วว่า
เจ้าหยัง
บ่แม่น ว่าหลักเศร้ากัน
โอ้ยเฮ็ดจังได๋กูมื้อเขาซื้อกันแต่สำนักนึงเขาได้จังได๋ ซื้อหลายมันก็บ่มีหม้องขาย
มันแม่นอยู่อันนี้มันก็ ลูกมีพ่อมีแม่เพิ่นว่าซุ่มมันมีใบมีหลอดมันก็สิแพงไปจักหน่อย แต่ว่าตะกี้มันก็บ่
ลูกบ่ได้ล่ะ
เอาเด้นะ ผมบ่จักบอกคอมัน ว่ามันลูกบักใหญ่กลางทงบ่ บ่ครับรับประกัน
ว่าลูกบักใหญ่กลางทงเนี่ย
<laughs>
เอาพูดเอา
งัวเลี้ยงครับงัวงามแม่นี่
ญาติสีแดง ไม่ต้องญาติแล้วต้องพูดกันญาติสี
เรียกว่าขาย
รับประกันเรื่องกินเฟี้ยงกับกินหญ้า
แดงด้วย
<laughs>
หัวอาหารดิ
บ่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 เคยให้กินนั่นนี่
มันค่ายออกหัวอาหารเนี่ย
ว่าธรรมชาติ
หัวอาหารค่ายออกเลยบ่
บ่ได้ใส่หยังใส่ธรรมชาติเลยซุ
กินหญ้านี่บ่มียก บ่มีเงยนี่
หัวอาหารสิมีเงินซื้อให้มันกินบ่
หวานเคยเอาหัวไปลำ
บ่พ่อเฒ่าไปล่ามข่อยยืนเบิ่ง
แต่บ่เคยกินเลยกินนี่ เผ็ดง่วนเนี่ยกินทำไมห้าวหัวน้ำทาง
ไป
นี่บ่แม่มัน
บ่บ่แม่นตัวตัวนั้นบ่แม่นแม่มัน
ลูกบ่มีพ่อมีแม่มี
ลูกบ่ลูกบ่มีพ่อมีแม่
มันแต่ว่า
มันท้องหยังล่ะเซียน
มันแม่แม่
ม่านหยัง
ตัวนี้ยังยังบ่สมเลยพ่อตัวนี้
มันเขาเจ้าขายแล้วมัน
ตัวนี้ บ่ทันม่านบ่
บ่ครับ
เป็นแม่นาง
นะครับยังเป็นแม่นาง
เออไปเกิดมันสม
ครับบ่ทันสม
แม่น
ใบเกิดได้มันใบสมเด้
ปีกว่านึงเด้
แต่ว่าไม่สม
ลูกหยัง
บ่แม่นใบเกิดตัวนี้
ตัวนี้มันตัวนี้เอาลงมามา ห้าหกหก
ลูกฮุตตันบ่ตัวนี้
นี่
ผมเอางัว
ฮุตตันครับตัวนี้
อ่ะ
เลี้ยงมา
แม่นางเนาะลูกฮุตตัน
เรื่องก็สูงคือเก่าหั่นล่ะ
ห้า
สูงฮอดร้อยสี่สิบบ่
ห้าสี่สี่
มันที่เขาความเท่าไหร่ที่เขา
ร้อยสี่สิบบวกลบ
น่าจะอยู่สามสิบห้า
เขาความนี่บ่ขายบ่จะได้
ฮะ
เฮ้ยบ่ขายให้เจ้านายจะ
น่าจะสี่สิบ
โอ้ย
ร้อยสี่สิบ
ได้ก็บ่ขาย
ว่าจะสั่ง
มันเป็นแม่ลูกบ่
ประมาณ
บาทเลย
ร้อยสี่สิบบวกลบ
มันสิออกเดือนหน้านี่
มันเป็น
สี่สิบบวกลบ
มันเป็นแม่ลูกว่ะ
ครับ
มันม่านแล้วใกล้สิออกแล้ว
แต่ว่าผมวัดเบิ่งมื้อนั้นสี่สิบพอดี
ครับ เปิดเท่าไหร่แม่นาง
ตัวนี้เปิดอยู่สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเนาะเอาหัวงามครับพี่น้อง
ครับ นี่ล่ะใบมัน
ขายสิบเอ็ด
ตัวได้ยินว่าแม่ม่านตัวใด
โอ้
แม่ม่านจะเป็นตัวนี้
ย
ตัวนี้บ่
เท่าเท่านี้ว่าซั่นแม่มัน
จะเป็นแม่ลูก
โอ้เป็นโคม โคมลูกตัว
เท่าตัวกันเขายาวเขาเห็นว่าเท่าอยู่ดิ
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวเมียนี่พ่อ
ลูกตัวเมีย
เออ
ครับ
เขาว่าเขาเอายังไงเขาก็บ่เสียเขาเด้
ม่านม่านจักเดือนแม่เพิ่นเอา
เอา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 
ตัวตัวนี้จักเดือนครับพ่อถ้าสิออกเด้ครับ
ออกจะไหนมันคือสิหีขึ้นสิโค้มเขาเถอะ
บ่ประกันเลยครับตัวนี้
แบบนี้บอกเขาเอิ้นว่าขึ้นหัวลูกบ่
ขึ้นหัวลูก
คือโคโยโคโยใส่อันแม่นางตัวนั้น ว่ามันตัวนั้นบ่สิขึ้น
โค้มเขาจนมือออก หัวแนวนี้ ออกลูกก็โค้ม
ประกันม่านบ่ตัวนี้
กันม่านครับ
ท้องท้องหยัง ม่านหยัง
ตัวนี้เพิ่นสมโตพ่ออยู่บ้านครับ
สมโต รู้จักเอ่อมือเพิ่นคลอดบ่ตัวนี้ ประมาณก็ได้
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ล่ะตัวแม่ม่านนี่ประมาณ
ประมาณบ่เกินสองเดือน
อีกประมาณสองเดือนอ่ะประมาณเจ็ดเดือนม่านตัวนี้
ครับประมาณเจ็ด
ครับประกันม่าน
แม่นี่ก็ม่านบ่
ว่าครับฮอดต้นมัน หัวกันหน่อยๆอยู่ตัวนี้
มันสมตัวนั้น
ครับนี่ใบมันใบเกิดมันออก
ครับ ลูกโตแม่ครับพี่น้องนี่โคมลูกตัวเมีย ลูกใหญ่เติบแล้วพี่น้องสิบปีกว่าแล้วลูกนี่
ห้องเด้บ่ขายฮอด
เปิดเท่าไหร่ชุดเอ่อโคมสองได้สาม
เปิดไว้หาหมื่นหนึ่งดอก
หาหมื่นเนาะ พอฟังครับพี่น้องได้ลูกตัวแม่ทั้งนอกลูกทั้งในเป็นรุ่นเรา
ลูกมันใหญ่เติบเลย
ครับลูกก็ สิบปีกว่าแล้วพี่น้องนี่ ลูกตัวเมีย สูงร้อยยี่สิบห้าครับลูก เอา โคมนี่เปิดหาหมื่นเนาะ ผู้ใดต่อได้อยู่
ต่อได้ครับบ่ไกลส่งให้ฟรีพร้อม
ครับ อ่ะเบอร์โทรไว้นี่ละ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่หกแปด
สี่หกแปด
เก้าหนึ่งสามสอง
เก้าหนึ่งสามสอง
ครับวิเชียรครับผม
ห้อยเซียนเนาะ
ครับผม
สอวิเชียนฟาร์ม
ครับฝากไว้นำหน่อยนะครับเด้อ
อ่ะ ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ครับ
ฝากพี่น้องครับงัว
เป็นตะเลี่ยง
เลี้ยงงัวงามครับชุดนี้ มันยังเหรองัวเฮียบ่ฟังเว่า
โอ้เฮียตัวนึงมันโดดรถเขาเจ้าจ้างเขาเจ้ามา
มื้อนี้บ่
ว่านนี่มันแรงคำคำ
โอ้
แกมาสามตัว
โอ้โดดรถงัวเฮียเบิดล่ะ กำไร ทุนความ
เจ็ดพันไป
ครับ
ขายเลยนี่
ใจให้แล้วห้อยวน <laughs> ห้อยเฮีย โอ้ยจังมันสิไปไสล่ะพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดเห็นงัวเพิ่นก็ ไปแจ้งเพิ่นเด้อพี่น้องห้อยวน ทางวลิตครับพี่น้องงัวโดดรถมือแรงว่านนี่ว่าซั่น ก็บ่ได้สอบถามว่าอยู่โดดอยู่แถวใดพี่น้อง ใจให้แล้วใจให้ผมเลยบ่อยากเว้านำเรา อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สนาม เอ่อ บ้านโคกเจริญครับพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครับสนามนี่พี่น้องเปิดอยู่สองมื้อครับต่อสัปดาห์ เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง ยังอยู่ใน ปลายปลายช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับพี่น้อง งัวก็อาจจะเขาบ่เต็มปานใดครับแต่ว่าก็ถือว่า หลายเติบครับ ได้เบิ่งได้ชมได้ต่อรองอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พี่น้องไปรอไปชมเบิ่งน้ำกันครับ ช่วง หลังสงกรานต์มาราคาสิเป็นจังได สิขึ้นสิลงหรือจังไดพี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมน้ำกันครับผม
แปดพันนั่นละ
พี่น้องเขาก็เขามาเบิ่งงัวอยู่ครับนี่
เอานี่รวด อันเดียว คู่นี่ล่ะนะ
ลูกตัวแม่บ่ผลิต
เจ้านึงไปให้
โอมลูกตัวเมีย เปิดเท่าไหร่ก็ผลิตได้ยินว่าสามหมื่นบ่
สามหมื่นเอ็ด
สามสิบหนึ่ง
ส่งโลห้าสิบโลส่งฟรี
ครับ ส่งฟรีห้าสิบกิโลครับพี่น้อง สิลูกที่สองหรือลูกที่สามเนาะผลิตเนาะตัวนี้
สองครับตัวนี้ลูกสอง
ลูกสองเนาะ แม่ก็สิสูงอยู่ร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละพี่น้องนี่
ร้อยสามสิบ
ลูกสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับไทย
ประกันตำนี้ประกันตำนี้
กันตำนี้ให้
ครับ
ทับสมหรือบ่แม่เพิ่น
สมแล้วแต่มาหัวได้สิบมือ
สมโตบ่
จากครับสมตัว
เอายัง ตรวจบอลได้ไปรุ่นเอา
ตัวพันได้
ครับ
สมแล้วสิบมือ
เปิดอยู่สามสิบหนึ่ง
เอาห้าร้อย
สามสิบเอ็ดครับ
ยกมันรถ
ต่อได้เนาะ
ครับต่อได้
ห้าร้อย
เอาเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
ห้าร้อย
ศูนย์หกสี่
ห้าร้อยแบบง่ายๆรถ
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
ห้าร้อย
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ด
พอลิตปาลิต
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพอลิศอ่ะฝากงัวเลี้ยงจำๆครับลูกตัวเมียสามสิบหนึ่งครับ
โอ้ยเจ้า เอาดอกง่ายๆรถ
เจ้าก็ได้
ปั่นกันเล่มไปนั่นละเขาบ่ได้เห็นดอก
สามร้อย
หานะบ่
สามร้อยสามร้อย
หาหา
โอ้ยพันเจ้าก็ได้ไป
หาครับ
บ่แม่นหมื่นสี่พุ่นเด้
นอกขอสานอกขอสานอกขอสา
โอ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาตัวละร้อย
เอาห้าร้อยกันได้ก็ได้ไปรถ ประกาศ
เก้าพันกับแปดพันหามันก็ยังได้ดิ
ห้าร้อย เจ้าเบิ้งหลานนะคุณขนมมันน่ะแต่ละคาบอ่ะ
เอ
มาแต่ละคาบอ่ะ
อก็บ่ว่าแล้ว
เอาของขายอะไรเด้อ
บ่ว่าแตหลานหรอกฮอดพ่อใหญ่มันพุ่นล่ะ
เอ้ย โอ้ยบ่ไหวแล้วเนาะไป
เอาสี่ร้อยไปขอร้อยเดียว
เออเอา
โอ้ย
ไปจูขึ้นรถขึ้นรถไปสิเมื่อไป
เอ้ยอย่าเอาแต่โดนพุ่น
เอ้ย
จะเอาตั้งแต่เจ็ดพัน
จะไปนะปะ อันผู้เนี่ย เก้าเจ็ดสี่ร้อย
แยกแบบแยกไปไปรถตัวนี้หมื่นนึงตัวนี้เช้าลงไปรถนะ
เอาสวัสดีครับพ่อพ่วน มีจักตัวครับมื้อนี้ของเฮา
สามตัวโอ้สอง
สองเนาะ อ่ะแดงดีคือกันครับแม่นี่ก็ได้แม่นางครับ ตัวนี้ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสามห้าบวกครับตัวนี้ก็ได้ เครื่องดำบ่พ่อพ่วนทั้งนี้อ่ะ เปิดเท่าไรพ่อ ตัวแรก
สองหมื่นห้าพัน
สาวหาครับพี่น้องอ๋อ แข้งขาดีครับเป็นตะสูงตะใหญ่ไปนาอยู่ตัวนี้พี่น้อง
ก็จะได้ไปขายอยู่ในห้องกับบ่ได้ขาย
นี่เอา โบดครบเครื่องครับ แข้งดำหูดำ อ่าตัวที่สอง แม่พันธุ์แม่บอกครับแม่หัวโล้นครับ โล้นธรรมชาติครับตัวนี้พี่น้อง เล็บสวยครับตัวนี้ก็ได้ สวยสวยเล็บงาม หลังตรงหลังลำตัวยาวครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
สาวเจ็ดสองหมื่นเจ็ดพันโอ้ยพี่น้องเอ้ยหัวงามสาวเจ็ด เครื่องดำครับแม่นี่ก็ได้ ผู้ใดต่อได้อยู่เนาะทั้งสองตัว
ผู้ใดต่อได้ต้องรู้ดี
มีอีกบ่
เพิ่นซื้อกันเท่าไหร่บุญเท่าว่าให้เพิ่นว่าว่าได้สิบหกสิบหกสิบเจ็ดนี่แล้วสิขายสิบเจ็ดนี่เราว่าสิบหกจะได้นี่ล่ะ โอ้หกพันเจ็ดพันเออเริ่ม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 
<laughs>
หกเจ็ดพันหกพันหรือเจ็ดพันนี่แหละนี่เราบอก
อะไร
มันมาอะไรตัวนี้
แม่เข้มๆนี่บ่
ตัวที่เราลงไปที่เราเราสิลง
ครับ อ๋อตัวนี้ สูงร้อยสามหาบวก
ลูกเคเอฟบอกกับเจ้าเนี่ย
ลูก
มาเคเอฟ
ลูกเคฟ
สามหนึ่งเออ
สามหนึ่งบ่พ่อหรือหกแปด
สามหนึ่ง
สามหนึ่งเนาะ
เออใช่แล้วใช่แล้วเออ
แม่แดงเข้มๆ เปิดเท่าไรพ่อแม่
สามหมื่นเก้าพัน
อ่าตัวที่สามสามหมื่นเก้าพันอ่าได้สีครับ ตัวนี้ได้เลิกพร้อมเอาเบอร์แล้วบ่พ่อ
มาแล้ว
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดอ่าพ่อพวนสว่างแดนดิน
ครับผม
อ่าขอบคุณหลายๆครับผมฝากพี่น้องครับ
เก้าห้าห้าร้อยครับ ว่าลูกแรกนะนี่
เสาหาหาร้อย ลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้ครับ
ลูกแรกแม่หัวโล้นพร้อมครับพี่น้องตัวนี้
แม่หัวโลดธรรมชาติครับบริตบโดยแต่ง
ครับ
สูงประมาณร้อยสี่
สาย สูงประมาณร้อยสี่สิบลูกตัวผู้
บังกินหญ้าครับกินดีขนาดงัว
เบิ่งเอาโลดพี่น้องอย่าถือกัน
ขี่มันก็ยังกินนะ
<laughs> ถือขี้งัวอยู่น้ำสนาม
เออ
เล็บยินเซย เสาหามองมองเอาบ่ครับหรือ
เศร้าหาร้อยมองขายเศร้าหาครับ
เปิดเสาหาห้าร้อย
ห้อง เปิดเศร้าหาร้อย
ขายเสาหา
อยู่ในประเทศไทยส่งฟรีครับ
ไอ้ประกันตำนี้ให้ปะ
ประกันเลยตำนี้ผมมีอย่างถ้าตรงนี้มีเอาคืนครับ
ครับ ครับแข้งขาซี่โครงหมดลงหมดลูก
แข่งขาทกของคืนให้ได้
ครับผม
หรือสิต่อก็ต่อได้อีกนะครับเด้อนี่
นี่ยังต่อได้อีกอยู่พี่น้องเป็นราคาอยู่ในสนามเด้อถ้าสิต่อกันพี่น้องของเพิ่นเว้านี่สิบเอ่อเสาหา
เออ
เอาเบอร์โทรไปนะห้อย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
ข้อนี้นะครับเด้อ
ห้อยนี้เอ่อทั้ง
ถ้ากดบากครับ
กุดบากเนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับฝากพี่น้องครับ มันมาเนาะครับมื้อนี้เนาะ
เออปล่อยไปแล้วสองคมเหรอไอ้
โอ้พี่น้อง ได้ง่วงเอ่อไปเลี้ยงน้ำ
ครับครับเพิ่นมาหางัวเลี้ยงครับเงินเล่นเฮโร่ได้ปะนะ
ในห่างใหญ่ทั้งหนองหานพี่น้องเพิ่นหมานแล้วมื้อนี้
ขายสองสามตัว
ครับ งัวเลี้ยงเนาะขายดีครับมื้อนี้
งัวเลี้ยงราคาต่ำๆไอ้
ครับ ไอ้ทั้งหลังนี่แม่นบ่ของเฮาบ่ห้อย
ตัวนี้แม่นี่เศร้าสามห้าร้อยครับแม่สาวครับ
เบิ่งงัวงามพี่น้องสาวสามห้าร้อย
แต่เก้าสี่หมื่นกว่าอะไร
โอ้หัวโล้น
รุ่นทั้งเออรุ่นคักๆเลย
นี่พี่น้องงัวงามครับใส่เมาไว้นี่
สาวครับงัวสาว
ครับสูงสิประมาณร้อยสามห้าบวกครับพี่น้อง
ประมาณนั้นครับ
ครับเครื่องดำสาวสามมองเอาบ่ห้อยหรือต่อได้อยู่นี่
การต่อได้เบิ้มือไอ้
คุยได้อีกอยู่
ครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
นิสัยดีครับ
หูเนาะ
คมนี้ได้สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
แม่จำแม่จำปาลูกแดง
ลูกตัวเมียเลยครับ
เท่าไหร่ก็ครับนี่
สิบเจ็ดห้าร้อยครับ คมนี้สิบเก้าห้าร้อยครับ
แม่จำปาลูกแดงสิบเจ็ด เท่านั้นก็
พ่อพ่อคมนี้เท่าไหร่
สิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยครับลูกตัวผู้
แมนตัวลูกตัวแม่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบเจ็ดห้าร้อยเอา
เป็นตะเลี่ยงไอ้เป็นตะเลี่ยง
ครับทั้งนั้นได้สีแต่ว่าทั้งนี้ได้ราคาครับพี่น้อง
นี่ไซดีครับ
ครับ
นิสัยดีแล้วก็เลี้ยงง่ายคมนี้จะได้เศร้าห้าห้าร้อยได้เด้อ
ฮะผมลูกตัวแม่เนาะ
แม่นครับ
สาวหาห้าร้อยตัวนี้
ห้าร้อย
ลูกอาจสิประมาณเดือนหรือบ่ถึงเดือนนี่แหละตัวนี้
เดือนนี่แหละครับ
ครับ
เศร้าห้าห้าร้อย
แม่สูงดีครับร้อยสี่สิบบวกตัวนี้ฮะ สาวหาห้าร้อย
แล้วคมนี้ก็เศร้าหาเอื้อนได้
สาวหาเนาะลูกตัวแม่
ตัวแม่ครับ
นี่พี่น้อง
คมเดียวตัวต้นไม้ลดได้หลายบ่จังได
กันเพิ่นเอาไปเองเลยเศร้าเจ็ดส่วน สมนี้คมละเศร้าเจ็ดห้าร้อยครับ
เอาแม่ สูงสูงๆครับตัวนี้
ครับ
น่าจะลูกแรกหรือลูกสองนี่พี่น้องตัวนี้ ลูกแรกเนาะ ลูกตัวผู้ครับ
ครับตัวผู้
สาวเท่าไหร่ครับนี่
เศร้าเจ็ดห้าร้อย
สาวเจ็ดห้าร้อยครับ ลูกตัวผู้
คมนี้ก็เศร้าเจ็ดห้าร้อยครับ
ลูกตัวแม่อันนี้สาวเจ็ดห้าร้อย แม่สูงร้อยสามสิบบวกครับตัวนี้อ๋อ สาวกว่ามิแต่โคมาสาวกว่าครับลูกตัวผู้ตัวแม่ อาจจะ รายละเอียดอาจจะบ่ชัดปานใดครับพี่น้องเพราะว่า คนติดลูกค้าแน่ละกะ
คุณลูกงามงามนี่
งัวเพิ่นหลายแน่ครับพี่น้อง นี่ หลายชุดหลายตัวนี่ผู้ใดมักงัวงามตัวนี้ครับ สาวสามมาสั่นพี่น้องตัวนี้ไหม อืม ผู้ใดมักสายงัวงามครับ กำลังขี่ดื้อ งัวหน่อย
เราขายเขาขายได้ แต่สีมันดี
อ่ะเบอร์โทรไปนะห้อย
คอนโบเท่ากับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่งแปดสองเจ็ดห้าครับ
เอ่อห้อย
ห้อยรัดครับน้องหานเด้อ
หนองหานอุดรธานีอ่ะสนใจสอบถามเพิ่มเติมเอานะครับเนาะว่าหลาย
ครับผมครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม ห่างในทั้งหนองหานเพิ่นครับพี่น้อง
หลายคนผมก็พิเศษ
หมานสองโคมสามโคมแล้วสั่นเพิ่นว่า เอาสอบถามเพิ่มเติมเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มักจะได้งัวบ่
เอาเบิ่งงัวงามพอทินครับพี่น้อง เพิ่นจัดงัวงามมาฝากพี่น้อง <coughs> แดงจึงคืงแดงเข้มเข้ม
นั่งเลยดิ
สูงเท่าไหร่พอทินได้บัตรเพิ่นบ่
ร้อยสามสิบตัวนี่ครับ
ร้อยสามห้าบวกครับพี่น้อง
มาสูงกว่าไหนได้งง
บางเทื่อมันก็หลอกตาดิพี่น้อง <laughs> บางเทื่อมันใหญ่มัน
เออตัวมันตัวตัวตัวมันเลิกแต่ว่าเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งบ่เป็นแต่สูงมาบาดมาแทกเบิ่งมันสูง
ครับ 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 ร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้องเอาตีไว้
ร้อยสามสิบห้าบนรุดดอก
ครับ
ก็จะสิไกล ก็ตีต่ำไว้
ประเภทแดงเนี่ยโอ้ว่ามันกว่าหมูในตลาดครับตัวนี้พี่น้องเครื่องดำ ประกันตำนี้เห็นเนาะพอทินเนาะ
ครับ
อ่ะบ่ประกันแต่บ่
แข้งขาสี่มัด
ครับ แม่นางบ่หันทับหันสม
บ่
เชื่อง หู้
หู
ครับ
จูงของหูก็ได้
ครับ หลังดีครับหลังกว้างๆเล็บสวย เปิดเท่าไรพอทินงองาม
เปิดไว้สามหมื่นเก้าไงส่วนนี้
สามสิบเก้าสามหมื่นเก้า
เออเปิดไว้สามสิบเก้า
ครับคุยได้ต่อได้นะพ่อเนาะ
ครับต่อได้ยักหน่อยอยู่
ต่อได้จักหน่อยไอ้ มีจักตัวพอทินมื้อนี่
มีตัวเดียว
ตัวเดียวโกโก้เลยเนาะ
เออตัวเดียวโก้นี่
จัดมาเขียนๆเอาเบอร์โทรนะพอทิน
เออ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้า พ่อทินงัวงามเนาะสว่างแดนดิน เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อทิน
ครับ